ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ครูอ้อม เรื่องหัตถคณิต
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งในห้องเรียนของคุณครูอ้อมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสบายดีกันหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็มีวิธีการใช้หัตถคณิตเบื้องต้นมาฝากเด็กๆกันค่ะ ซึ่งก็คือเป็นการนับเลขโดยใช้นิ้วมือทั้ง 10 นิ้วของเรานี่เองนะคะ เราสามารถนับได้ตั้งแต่จำนวน 1 ถึง 99 นะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนหัตถคณิตขั้นพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
หัตถคณิตคืออะไร หัตถคณิตเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมองทั้งสองซีก โดยใช้ตัวเลข ลูกคิด หรือนิ้วมือ เป็นสื่อในการเรียนการสอน ผลที่ได้คือ นักเรียนมีสมาธิมากขึ้น เข้าใจตัวเลขมากขึ้น และการคิดเลขผิดพลาดน้อย
ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ว่าการนับเลขแบบหัตถคณิตโดยใช้นิ้วมือทั้ง 10 นิ้วของเราเนี่ยนะคะ สามารถนับเลขได้จากจำนวน 1 ถึง 99 นะคะเด็กๆ ส่วนการใช้มือนะคะ เราจะใช้มือขวาแทนด้วยหลักหน่วยนะคะ ส่วนมือซ้ายเราจะใช้แทนด้วยหลัก 10 นะคะ ไหนมือซ้ายของเด็กๆคะยกมือซ้ายขึ้นมาหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ มือซ้ายนะคะ มือซ้ายจะแทนด้วยหลัก 10 นะคะ ต่อไปคุณครูอ้อมขอมือขวาของเด็กๆหน่อยค่ะ ขอมือขวาค่ะ มือขวาถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เป็นหลักอะไรนะคะ หลักหน่วยเก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มนับกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆเตรียมพร้อมคลายนิ้วมือกันหน่อย แล้วเราจะเริ่มที่เซต 0นะคะ เรามาเริ่มกันที่จำนวน 1 นะคะเด็กๆ โดยเราจะเริ่มที่นิ้วชี้กันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 5 คือกดไลค์นะคะเด็กๆ 6 7 8 9 นี่คือหลักหน่วยนะคะจำนวนถึง 9 เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ เริ่มที่เซต 0ค่ะ เริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ 9 แล้วต่อไปคือจำนวนเลข 10 ซึ่งเลข 10 จะมีหลัก 10 เป็น 1 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ ตอนนี้หลักหน่วยเรากลายเป็น 0 เรียบร้อยนะคะ หลัก 10 นะคะ หลัก 10 10 แล้วต่อไปอะไรคะเด็กๆ 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ต่อไปเป็น 20 นะคะ 20 หลัก 10 เป็น 2 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ 20 แล้วอะไรต่อคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 20 แล้ว 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ต่อไป 30 หลักหน่วยเป็น 0 หลัก 10 เป็น 3 นะคะ 30 แล้ว 31 32 33 34 35 36 37 38 39 ตอนนี้นิ้วมือเด็กๆเหมือนของคุณครูไหมคะ ถ้าเหมือนคือถูกต้องนะคะ 39 แล้วต่อไป 40 40 หลักหน่วยเป็น 0 นะคะ หลัก 10 เป็น 4 นะคะเด็กๆ 40 แล้วนับพร้อมๆกันต่อเลยนะคะ 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 ต่อไปอะไรคะเด็กๆ 50 เลข 5 เราจะแทนด้วยนิ้วโป้งนะคะ ซึ่งก็คือกดไลค์นะคะ 50 มีเลข 5 กับเลข 0 หลักหน่วยเป็น 0 หลัก 10 เป็น 5 นะคะ เรามานับกันต่อเลยนะคะเด็กๆ 50 แล้ว อะไรต่อคะ 51 52 53 54 55 นิ้ว 2 นิ้วตอนนี้ของเด็กๆเหมือนคุณครูไหมคะ 55 นะคะ ต่อไป 56 57 58 59 ต่อไปจำนวนอะไรคะ59แล้วก็60นะคะหลักหน่วยเป็น0หลัก10เป็น6นะคะ60แล้ว61 62 63 64 65 66 67 68 69ต่อไป70มีเลข7กับเลข0ใช่ไหมคะหลักหน่วยเป็น0หลัก10เป็น7นะคะ70 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ79ต่อไปอะไรคะเด็กๆ80เก่งมากเลยค่ะ80มีเลข8และเลข0นะคะหลักหน่วยเป็น0หลัก10เป็น8นะคะ80 81 82 83 84 85 86 87 88 89ต่อไปค่ะเด็กๆ90นะคะเลข9และเลข0หลักหน่วยเป็น0นะคะหลัก10เป็น9ค่ะ90แล้วอะไรต่อคะเด็กๆ91 92 93 94 95 96 97 98 99ตอนนี้ครบ99แล้วนะคะครบจำนวนที่เรานับได้แล้วนะคะเด็กๆเป็นยังไงคะง่ายไหมคะให้เด็กๆลองหัดฝึกทบทวนซ้ำๆบ่อยๆนะคะแล้วเด็กๆก็จะเก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอทำได้ไหมคะต่อไปคุณครูอ้อมก็อยากให้เด็กๆไปฝึกนับเลขแบบหัตถคณิตกันดูบ่อยๆนะคะก็จะทำให้การเรียนคณิตของนักเรียนง่ายแล้วก็สนุกยิ่งขึ้นค่ะซึ่งตัวเลขเราสามารถนับได้ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเราสามารถนับได้ตั้งแต่เลข1ถึง99นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย